ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็รับอีกเข้าอีกหนึ่งคันกับ Accord ปลาวาฬเครื่อง สามพัน นะครับผมมาด้วยการ เครื่องยนต์สั่นสั่นสะดุดแล้วก็มีไฟ รูปเครื่องยนต์กระพริบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเช็คสแกนนะครับก็มี มีโค้ดนะครับผม โค้ดฟ้องว่าสูบห้ากับสูบหนึ่งมีปัญหา ครับผม นี่แหละ
นี่อะไรนี่สองเหรอ
หนึ่ง
สองสี่สาม
อืมด้วยครับเครื่องยนต์สั่น
มันต้องหนึ่งนู่นดิ ใช่ป่ะ หนึ่งอยู่ไหนวะ
โอเคครับเดี๋ยวถอดเช็คคอยเช็คหัวเทียน ครับตอนนี้ก็ test หัวฉีด Honda Accord ครับผมเครื่องสามพัน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ของเก่ากอง อยู่สภาพกองนะครับกองมันอุดตัน กองแตกหมด แล้วก็มีเพิ่มเติมท่อน้ำรั่ว นี่เลย เริ่มมา คอยก็ไม่เสียนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนหัวเทียนคอยก็เช็คแล้วครับปกติ ครับ นี่หัวเทียนครับ ดูสภาพหัวเทียน
มันก็ฉีดเท่ากันหมดเลยนี่หว่า
แต่หัวนี้น้อยสุด
อืม
เนี่ย
มันก็โอเคอยู่ใช่ไหม
อืม ครับ ก็หัวฉีดก็มาแล้วครับของใหม่ นะครับ แล้วก็ของเดิมก็ล้างเปลี่ยนกรอง ครับนะ กรองให้หมดทุกหัวแล้วนี่เลย เนี่ยกรองเป็นกรองสแตนเลส หัวเทียนก็จะเป็นหัวเทียนเข็มครับโอเคครับผมเดี๋ยวประกอบครับ ครับผมแป๊บน้ำหลังเครื่อง เนี่ยตัวนี้ก็เป็นแท้แล้วครับมาแท้แล้วก็มีท่อยาง ครับแล้วก็โอลิงครับเนี่ย เนี่ยตรงที่รั่วก็คือผุ ผุเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยผุ
ขอผุ
ใหม่
อ่าโอเค
โอเคพร้อมประกอบแล้วก็ปลั๊กหัวฉีดหนึ่งตัว
แล้วแล้วนี่ก็ใส่นี่เลยเหรอ
ครับโอเค ครับผม ไอ้ Honda ก็ Honda ปลาวาฬเครื่อง สามพัน เสร็จเรียบร้อยครับก็ไล่ระบบน้ำก็มีเปลี่ยนท่อน้ำเพิ่มเติมด้วย ครับข้างในเลย อ่าเครื่องก็นิ่งแล้วนะครับผม เครื่องก็นิ่งปกติแล้ว ไม่สั่นแล้ว ครับ อ่า อ่าเครื่องนิ่งนะครับผม แล้วก็ไฟลุกเครื่องเดี๋ยวไปดูไฟลุกเครื่องยนต์ ก็ไม่มีโชว์แล้วครับ เครื่องนิ่งครับ ก็มีเปลี่ยนหัวฉีด แล้วก็ล้างหัวฉีดเปลี่ยนกรองเป็นสิ้นกรองหัวฉีด ครับผมแล้วก็ เปลี่ยนท่อน้ำครับ ท่อท่อน้ำผุ มีน้ำคราบน้ำรั่วออกครับ โอเคครับเดี๋ยวออกไปลองวิ่ง แล้วก็เช็ครั่วซึมว่ามีจุดไหนรั่วนะครับผมดูเลย แป๊บใหม่ๆครับเปลี่ยนแป๊บน้ำ โอเคครับ ครับผม ก็ไปลองมาเรียบร้อยครับปกติครับวิ่งปกติ แล้วก็ไม่มีไฟลมเครื่องยนต์โชว์แล้วครับ ก็พร้อมส่งงานครับผม เครื่องก็นิ่งไฟ รูปเครื่องยนต์ก็ไม่มีโชว์แล้วนะครับผม ก็เรียบร้อยครับกับปัญหาเครื่องสั่นสะดุดไฟลุกเครื่องยนต์โชว์ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็ระบบน้ำรั่วก็เปลี่ยนแป๊บน้ำ แล้วก็พวกท่อน้ำต่างๆครับผมท่อน้ำหลังเครื่อง ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณที่ เอฟ ซี เข้ามาชม YouTube นะครับผม ก็สวัสดีครับผม ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ